ก็หนูจะปิดหูฟัง
โก้โก้ไม่เหงาน้องเขาจะไปแล้วโก้
ไม่หนูจะปิดหูฟังใส่พี่
พี่ปิดหูฟังเออ ทุย
ไม่ โก้โก้บอกอะไรวะเดี๋ยวโก้จะปิดตาเล่นใช่ไหมโก้ใช่ไหมใช่
ผมไม่
เนิร์ดเนิ
เปิด
ขนาดปิดตาพี่แก
ร์ดเนิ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 ร์ด
เนิร์ดนะโอเคโอเคโอเคเนิร์ดนะ
ค่ะให้พี่แกปิดตาเล่นให้พี่แกเลิกเล่นเกมจะง่ายกว่า
โหโดนตัดเลยว่ะเบลตาดำมา
บูลลี่บูลลี่บูลลี่
เฮ้ยมีล็อกเครื่องเหรอ
ไม่มีหรอกมั่ว
ใช่เหรอโอ้โหไปละ
ได้ไม่มี
ผมปั่นอยู่ปั๊มแต๊ดปั๊มแต๊ดปั๊ม
ไม่เจอ
ปั๊มแต๊ดอ่ะที่
แต๊ดปั่นปั่น
ปั๊ม
อยู่ปั๊ม
อยู่บน
แก๊สปั๊ม
แต๊ดอ่ะที่อยู่ปั๊มแต๊ดอ่ะ
ปั๊มแต๊ดโอเคโอเค
ปั๊มแตกปั๊มแตก คุณเบส
ตัดเอ้ยจะปิ้นติดเครื่อง <laughs> ห้องตาย
แต่ไม่ได้ ตาตัวเอง
เราเจอตัวอะไรนะนูดเลย
เขาไม่บิงเลยว่ะ
nurse nurse
เนิร์ดเหรอ
ใช่บิงเลยเขาก็ ทืบแผ่นไม้ด้วย
nurse calling
เขารอจังหวะอยู่
nurse calling
บอดจนแบบเขาบอดจนแบบเดินเดินไถกับรถแตกเฉยเลย
อุ้ย
เขาไม่บิงเลยบิงเป็นปะเนี่ย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เนิร์ด
เฮ้ยเขา
เฮ้ย
อะเจอ
อาจจะรอนี่ก็ได้เครื่องถึงห้าเครื่องรอโนวัน
เขาอาจจะถ่อมตัวอยู่ก็เป็นได้
เขาบิงแล้วอ่ะเขาบิงแล้วสองทีเลยปึ๊กปึ๊กเลย
เขาลืมว่ามีบิงหรือเปล่า
เขาอาจจะลืมว่าเขาเล่น
ไม้บ้านฟ้า
Nurse อยู่ก็ได้
ไปแล้ว ไม้บ้านฟ้าไปแล้ว
เบสห้าเครื่องอีกไหมตั้งแต่เมื่อกี้เบสตามเมื่อกี้เบสเบสสี่เครื่องนะ ถือว่าเก่งมากเก่งจริง
เขาเขาเขาอยู่กับเบส
ทำไม
ไปรอบนี้ต้องห้าเครื่องต้องให้เขาจุกห้าเครื่องให้ได้รอบเนี้ย
ไม่งั้นหนูไม่ปั่น
ตาที่แล้วที่เครื่องหนึ่ง
อ้าว
พี่โก้ พี่โก้
โอ้โหพี่อื้อหือเมื่อกี้พี่เอ่อแก้ตัวไงดีวะเนี่ย
บูลลี่
โก้โก้อย่าบูลลี่น้องดิ แย่กว่าโก้
ไม่พี่โก้ปั่นระเบิดแล้วเงียบกิ๊บเลยนะ
ใช่
อุ้ยเขาบิงเขาบิงตอนตาบอดเลย เขาบิงตอนตาบอดเลย
<laughs> ทำหลงไปไหนแล้วมั้งนั่น หน้าปั๊มแก๊สมีคนไหม
เขาน่าจะใส่อันนี้มาถ้ามันถ้ามันเข้ากับไปใส่ง่ายๆ
ปั๊มแก๊สไหมล่ะ ปั๊ม
Shadow Ball หนึ่งเครื่อง
เขาทิ้ง
มันเขาจะเห็นพี่วะ
ใช่
โอ้ทิ้งหรือหลง
ขึ้นเนิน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 
เห็นพี่ใช่ไหมใช่เขาเห็นพี่ใช่เขาเห็นพี่โก้เขาเห็นพี่
ขึ้นเนินอยู่บนเนิน มันเขาจะ
โก้เขาไม่เห็นพี่โก้เขาเห็นคนอื่นไปละ
เงาะ
น้อน
เขาเห็นคนอื่นทุกคนเลย
เขาเป็นน้อน
มันเดินช้ามากเลยอะพี่บอกเลยถ้ามันไม่บิงอะ
เนิร์ดตายเดิน
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรอะอะไรอะอะไรอะ
น้องบิงไม่ค่อยจะเป็นสักเท่าไหร่นะ
เอ้าเอ้าทำไมวาร์ปอ่ะ
น้องวิ่งไม่เป็นเลย อย่าแกล้งน้องดิแต่น้องกดออกที่หายเลย
เออ
ใคร
อย่าบูลลี่น้องเขาสิเออ
มีโทเทมอยู่นี่นะ
เข้มอะไร
เหมือนว่ามันจะแค้นพี่ว่ะ เบสเอ้ย
ทำไมพี่วาร์ปกลับนะ
ไม่บิงก็ได้ทั้งวันนะครับ ไม่บิงก็ได้ทั้งวันนะครับ ไม่บิงก็ได้ทั้งวันเลยนะครับ บิงสักทีเถอะครับ
บิงแล้วครับบิงแล้วครับบิงติดครับผม
บิง ติดรถครับ สักทีเถอะครับ
มีคนปั่น
ทีเถอะครับ
ลอรี่เขาปั่นไฟตรงใกล้ๆฆาตกร
ทีเถอะครับ
เสื้อสีฟ้า
น้องเขาว้าไม่เป็นครับ สักทีเถอะครับ สักทีเถอะ
มารับหน่อยเบสอยากเล่นเบสอยากเล่น
สักทีเถอะครับ
ลอรี่ลอรี่หันกลับมาข้างหลัง
มันไปเครื่องเสร็จ <chuckles> มันทิ้ง มันทิ้ง
ใช่หรอ
ได้
ใช่ไม่เป็นไร
หลังพี่โก้พี่โก้หลังพี่โก้
หลังทำไมวะ เป็นกากเป็นเกลื่อนเหรอ
เอ้ยทำไมวาร์ปกลับอ่ะ เน็ตพี่ไม่ดีเหรอ เอาใครเอาใครเอาใครเอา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 
อ้าว
นอนหลง
โอเค
นอนหลง
หน่งร้อนหรือเปล่า
อะไรล่ะ ใจเย็นดิพวกใจเย็น
ให้เขาตีสักทีก็ไม่เป็นไรหรอกมั้ง
ๆไม่มีตายยาก
เขาตีแล้วก็
ไม่ได้ใส่ไม่ได้ใส่สปินเลยด้วยซ้ำ
เขาไป
เขาอาจจะทำให้เราหำเลี่ยมก่อนก็ได้
เลี่ยมหลับเลี่ยมหลับ
เออ
หามเลี่ยมคืออะไรหามเลี่ยม
ใช่
หำเลี่ยม หำเลี่ยม
หามเลี่ยมหามเลี่ยมคืออย่าง
หำเลี่ยม
หำเลี่ยม
เขาไม่เอาแล้วเขาไม่เอาแล้ว
หำเลี่ยมใช่
หำเลี่ยมพอ
ภาษาบ้านพี่มันแปลว่าได้ใจ
เขาไม่เอาแล้ว
หำเลี่ยมเนี่ยนะ
อืม หำเลี่ยม
หำเลี่ยมแปลว่าได้ใจอ่ะ
ใช่
สาบาน
ใช่
จริง พี่เป็นคนทุกที่เลย
สวัสดี
ไปเล่นตรงนู้น
นี่วิ่งวิ่งยาวๆเลยนะยังไม่ไปทำทำอะไรวิ่งไปวิ่งมาอยู่
วิ่งมาเล่นอยู่คนเดียวเลยตอนเนี้ย ก็อย่าบูลลี่น้องสิ
ไม่มีสปินไม่มีตายากไม่เอาอยากไปยุ่งกับหนูหนูกลัวแล้ว
น้องบิ๊กไม่เป็น
ปั่นต่อดิเครื่องตรงเนินน่ะเดี๋ยวปั่นให้
อะไรวะน่ะ
ไฟฉายหลุดแล้วนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เซอร์ไพรส์นะถ้าก่อนนะยี่สิบ
นั่นไง
นั่นไม่เอาอะ
เดี๋ยวร้อนเขาออก
หรือเครื่องเดียวแล้วหรือเครื่องเดียวแล้ว
ให้เขาตีเดี๋ยวร้อนเขาออกไม่ดีไม่ดี
อืม
นี่เขาไล่จริงแล้วเหลือเครื่องเดียวเขาเอาจริงแล้วกันเนี่ยเขาแบบทำไปเล่นให้เฉยเมื่อกี้เนี่ย
แหน <laughs>
โอ้โห สะดุ้งเลย
มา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  เอาไม่เอาอีกแล้วไม่เอาอีกแล้ว ไม่ เปิดประตูให้นะ
no one no one หรือเปล่า
เอ๊ะ
เธอจะมี no one หรือเปล่า
ไม่บิงจริงดิไม่ทันนะน้อง
ไม่บิงนะ ไม่บิงเลย
ใช่ไม่บิงเลย
สงสัยเมาส์พัง
ไม่เขาอาจจะนี่ได้เขาอาจจะไม่รู้ว่าคลิกขวาคือบิง
อุ้ย
เอาแล้ว
Borrowed Time โก้
โนวัน
Borrowed Time Borrowed Time โก้เอาเลย
ไม่ไม่เขาไม่มีโนวันนะ
ใช่ ถูกแล้ว โก้ Borrowed Time
มันหำเหลี่ยมมันรอให้เราหำเหลี่ยมมาเฉย
เขาบอกว่าไม่มีโนวันก็เทสให้แล้วนี่ไง
อ๋อนี่คือการเทสว่างั้นเถอะ
อืมหนูพลาดเองอะ
เสาไหนเอ่ย เสานี้ไม่ทันไป
อ้าว
ครับ
ผมมีโบโลทำนี่
เอาวะเอาวะให้น้องเขาให้น้องเขาให้น้องเขาได้แต้มมั่ง
<laughs>
สวัสดีครับ
เอายก ยกสิ Borrowed Time ยกสิ Borrowed Time ยกสินี่ไม่มี
ขอฟันหน่อยครับ
บอลโลก็เฮียแล้ว
มันมีดอกบอลโล่อะ
บอลโลอยู่ในใจนะ
สวัสดี
ไม่ใช่
ลูกเองอยู่ในอกโบโลอยู่ในใจ
เออลูกเองอยู่ในอกบอลโลอยู่ในใต้ตีน
ใช่
ในปาร์ตี้ร้อนอย่างกับไฟเยอร์
ได้ปะน่ะทันปะน่ะมีตายากเปล่า
อีก อีกบาน อ๋อ โอเค
มิ้นอยู่ไหนวะเนี่ยแล้วทำไมร้องดังจังเลย
ยัง
พี่พี่โดนตีให้ทีนึงดิอ้าว
โดนตีให้ทีดีด้วยนะใครจะไปยอมวะ
นั่น <chuckles>
หาแล้ว
ทันอยู่มั้งบางอย่างเงี้ย
อึ๊บ <chuckles>
อ้าว
โก้ โก้ต้องคานออกเลยไว้โก้ challenge ของเรา
อ่ะพี่โก้
ครับ
ไอ้น้องกลับไปดีตัวเองของลูกค้าเสร็จแล้ว
โอเคครับผม
โก้เค้กพี่หมดแล้ว เดี๋ยวพี่ลองพี่จะใส่ offering ที่มันเป็นคูณแต้มให้อีกอันหนึ่งที่ชื่อว่า
เค้กหนูมีนะ
all party
ไอ้น่ะหนูว่ามีอยู่สามสิบอันตัวหนึ่งแล้ว